สวัสดีค่ะเภสัชไวทองชวนคุยค่ะ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องของสุขภาพอันหนึ่งที่เป็นประสบการณ์ตรงมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่า เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่าย ๆ เหมือนกันนะคะ ก็คือประสบการณ์การใส่เฝือก และการดูแลตัวเองระหว่างการใส่เฝือก อันที่หนึ่งเลยค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่ว่าจะใส่เฝือกขาเฝือกแขน ที่คนต้องทำคือ ต้องคอยดูแลให้อวัยวะที่เราใส่เฝือกนั้นอยู่สูงกว่าหัวใจ เช่นเวลาเรานั่ง ถ้าเราใส่เฝือกแขนเราก็ต้องมีผ้าห้อยไว้ถูกไหมคะให้มันอยู่สูง ถ้าเราใส่เฝือกขา ถ้าเรานั่งอยู่เราต้องยกขาสูงขึ้นมานะคะ เช่นมีอะไรมาลอง คือยกขาให้เสมออะค่ะ แล้วก็ถ้ามีหมอนมาลองให้มันสูงขึ้นมาได้ก็ยิ่งดี เวลานอนก็ต้องเอาหมอนรองนะคะ ถ้าใส่แขนก็รองแขนใส่ขาก็รองขาพอดีตอนนั้นใส่เฝือก ขานะคะ ก็ต้องระวังนิดนึง อันที่สองก็คือต้องคอยดูว่ามันมีอาการผิดปกติไหม เช่น เล็บม่วงนะคะ เขียว หรือว่าเลือดไม่เดิน วิธีการนะคะ เล็บมันเป็นสีชมพูอยู่ถูกไหมคะ แล้วก็กด พอเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะคะ ก็คือเลือดไม่มา พอเราปล่อยเล็บปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ สีชมพูก็จะค่อยๆมาก็คือเลือดเดิน อันเนี้ยเรียกว่าปกติ แต่ถ้ากดไปปุ๊บเป็นสีขาว พอปล่อยปุ๊บไม่ชมพู ก็แสดงว่า เลือดเนี่ยมันมาเลี้ยงอวัยวะที่ปลายนิ้ว หรือปลายเล็บเท้าเนี่ยไม่ได้แล้ว อันนี้อันตรายเร่งด่วนที่ต้องรีบกลับไปหาหมอนะคะ อันที่สองถ้ารู้สึกว่ามีอาการชาก็ไม่ได้กลับไปหาหมอ อันที่สามถ้าเกิดมีอะไรไหล มีหนองมีเลือดไหลอะไรออกมา ก็ต้องไปหาหมอนะคะ แต่ถ้าแบบว่าปวดเจ็บๆนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร เหมือนกับเราไปหกล้มหรือประสบอุบัติเหตุมา มันก็ต้องมีการปวดเกิดขึ้นนะคะ แต่อย่าชา อย่าเล็บม่วง อย่ากดแล้วแบบ เลือดไม่มา อันนี้ต้องรีบไปดูแล เพราะว่าช่วงแรกของการใส่เฝือกนี่ต้องดูแลมากหน่อยเลย เพราะว่าเฝือกมัน ตัวเรามันอาจจะมีการบวมอะค่ะ แขนบวมขาบวมมันก็เลยแน่นเฝือกที่คุณหมอใส่นะ อาจจะต้องไปขยายเฝือก หรือ ถ้าใส่ไปสักพักหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราลีบ คือแขนลีบขาลีบจน เฝือกมันหลวมมากค่ะไม่กระชับก็ต้องกลับไปหาคุณหมอนะคะ เพราะว่าถ้ามันไม่กระชับบางทีมันอาจจะทำให้กระดูกเราเคลื่อนได้นะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่ง คนใส่เฝือกเจอทุกคนคือ รู้ไหมคะ อาการคัน อาการคันเพราะ ใส่นานๆมันก็จะเริ่มคันแน่นอน ผิวข้างในมันแห้งมันก็จะคัน แล้วคนก็จะหาอะไรเข้าไปเกาไปล้วงไปแคะไปเกาเช่นบางคนบอกเปิ้ลบอกเอาตะเกียบแหย่เข้าไปแล้วไปเกาหาไม้แหลมๆไปเกา ห้ามเด็ดขาด หมอบอกแล้วว่าห้าม แต่เวลามันคันเนี่ยทุกคนก็ไม่เชื่อใช่ไหมคะ เพราะตอนนั้นเราใส่เฝือกอยู่เราเลยไม่รู้ เปิ้ลจะมีอะไรให้ดูว่าทำไมคุณหมอถึงห้าม จะมีรูปตอนที่เปิ้ลถอดเฝือกออกวันแรก แล้วจะเห็นผิวของตัวเอง มันแห้งมาก มันแตกระแหงมาก ทำให้เรารู้ว่าผิวนั้นเนี่ยมันพร้อมต่อการถลอกและเป็นแผล ถ้าเราเอาตะเกียบเข้าไปถูถ่ายใต้เฝือก ผิวที่มันแห้งมากอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะ เปิดและเป็นแผล คราวนี้ค่ะ ถ้ามันเป็นแผลมีเลือดออกอยู่เตเฝือกงานยุ่งเลยนะ พร้อมจะดูรูปหรือยังคะ รูปที่เพิ่งถอดเฝือกนะคือตอนที่ถอดเฝือกแบบนี่ขาฉันเหรอ นี่เลยค่ะตาแนว เป็นไงคะ มันจะลอกอะลอกแบบแตกระแหงแล้วก็แบบ เพราะว่ามันอยู่ในเฝือกนานไง แล้วพอมันลอกแตกระแหงปุ๊บเนี่ยแล้วถ้าเอาเราไปเกาไปล้วงมันอะมันก็จะมีปัญหามากเลย ถ้าเลือดออกก็ยิ่งมีปัญหา ถ้าอะไรที่มันเกาเข้าไปแล้วมันหักอยู่ในเฝือกอีกก็มีปัญหา เพราะฉะนั้นเวลาคัน ห้ามเด็ดขาด ห้ามเอาอะไรแหย่เข้าไป แล้วทำยังไงล่ะคะ มันคัน ง่ายนิดเดียว ไปร้านไปขอยาคุณหมอค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ขอมาไว้ก่อนนะ ไปปรึกษาที่เภสัชกรก็ได้ที่ร้านขายยา ขอซื้อยาแก้คันมากิน เอามากินนะคะ ซื้อยาแก้คันมากินก็จะช่วยได้ เพราะอย่างเปิ้ลก็ใช้วิธีการคือซื้อยาแก้คันมากิน เพราะว่าเราก็กลัว ตอนนั้นเราก็กลัวเอาอะไรไปแหย่เกิดมันเป็นอะไรทำไม ทุกโรงพยาบาลที่ทำบทความเกี่ยวกับเรื่องการใส่เฝือกห้ามหมดเลยว่าห้ามเอาอะไรมาแหย่ พอเราถอดเฝือกออกมา อย่างที่รูปที่เห็นก็เลยรู้ว่าอ๋อมันไม่ได้เพราะเหตุนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคันเฝือกห้ามเกา ห้ามล้วง ห้ามแคะ ห้ามแกะเฝือก สิ่งที่ทำได้คือ ไปซื้อยาแก้คันมากิน นะคะ ดีที่สุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตอยู่ในช่วงการใส่เฝือกเนี่ย แค่นี้แหละง่ายๆ ห้ามเปียก ห้ามล้วงแคะแกะเกา ถ้ามีอะไรผิดปกติให้รีบกลับไปหาคุณหมอนะคะ ปวดนิดๆหน่อยๆก็กินยาตามที่คุณหมอบอก แต่ถ้าชาต้องรีบกลับไป ถ้าเลือดไม่เดินไปที่ปลายเล็บ เล็บเป็นสีม่วง ต้องรีบไปทันทีนะคะ วันนี้ก็มาฝากช่วงเวลาในการใส่เฝือกอยู่ว่าต้องดูแลยังไงไว้ก่อน รอบหน้าถอดเฝือกแล้วเป็นยังไงจะมาเล่าให้ฟังค่ะ บ๊ายบาย